รับพรอุทิศส่วนกุศลแก่บุพการีชนของเราพร้อมกันยะถา,าวาริวาฮาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกะปะติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชัตุสเพปูเรนตุสังกัปปจันโทปนารโสยธธามณิโชติรโสยธาสัสพีติโยวิวัชฌันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตารโยสุขีทิคายุโก อภิวาทนสิริสนิจังวุฒธธาปจาจิโนจัตตารธรรมวัทันติอายุวันโนสุขังภาลางังอนุโมทนาบุญที่ทุกท่านได้สร้างบุญสร้างกุศลในรูปแบบต่างๆที่ตนถนัดไม่จำกัดรูปแบบขอเพียงแค่ทำอะไรก็ตามทีที่ให้จิตของเรา ได้ปล่อยวางความรู้สึกว่ามีตัวตนลดความยึดมั่นถือมั่น